สวัสดีครับ พบกับลิศอีกแล้วนะครับลิศอยู่ที่อีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาดู Active เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ออกรถ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็เตรียมพร้อมส่งมอบอีกหนึ่งคันแล้วนะครับ ก็คันนี้ภายนอกก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับ มีไฟหน้าเดิมกระจังหน้าเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ที่เด็ดอยู่ที่ข้างในนะครับ ลูกค้าใส่อะไรเพิ่มขึ้นบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูเจาะลึกกันเลยทีละอย่างไปกันเลยครับ ก็มาถึงข้างในนะครับ สังเกตว่าเนี่ยไม่ใช่เหมือนเดิมของรุ่น Active แล้วนะครับ ก็ลูกค้าตกแต่งเพิ่มเติม แม้กระทั่งเบาะหนังนะครับ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ หน้าจอ เก้า นิ้ว Android คันเร่งไฟฟ้าจัดเต็มนะครับ คันนี้พร้อม multifunction ซ้ายมือนี้ด้วยนะครับ ก็ผมทำจัดจัดการราคาให้อยู่ในงบท่านแน่นอนนะครับ ไม่บานปลาย ใครอยากได้แบบนี้ ลองเข้ามาพูดคุยกับลิศได้นะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหลัง แล้วก็ตอน สอง ตอน สาม กันว่าเหมือนกันไหม แล้วก็ฟินยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็มาได้ด้านท้ายนะครับ ก็ลูกค้าที่เขาติดตั้งหน้าจอ Android แล้วก็จะมีกล้องมองหลังตัวนี้ให้ด้วยนะครับสำหรับการถอยเพื่อไม่ให้เกิดการชนหรืออะไรเงี้ยนะครับ เปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ เราก็สามารถพับเบาะเรียบได้นะครับ เดี๋ยวเราพับให้ดูนะครับ เข้าไปข้างหน้าอย่างนี้ นี่ มันก็จะเรียบลงไปเลยนะ เดี๋ยวเราต้องพับข้างหน้าอีกนะครับ สามารถเอนได้หรือว่าตั้งสูงต่ำได้เลยนะครับ วิทยุเดิมเราก็คืนให้ลูกค้านะครับ เราไม่ได้ไปไหนเลยนี่ แบบเดิมก็จะเป็นวิทยุสองดินแบบนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ใครที่สนใจ MU-X Active นะครับ สามารถติดต่อลิสได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ เก้า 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 ลิสเดี๋ยวลิสจัดให้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องริสอีซูซุแล้วก็ผลงานไว้ด้วยนะครับผม ยังไงลิสขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ